อืมสังฆทานให้งู
ก็เดี๋ยวผมหาทำให้
ให้งูบ่อย
ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนบ้างวะครับ
ๆ เป็นโรคไต
อ๋อญาติลงไปเวียดทานหมดเลยเนาะ
นะ
ป๋าดีขึ้นไหมนั่นน่ะ
ครับ
ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่ป๋าดูอ่ะ
ก็ผมตอนนี้เกินห้าสิบ
โอ้ดีแล้วป๋าไปทำบุญเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นตรงไหนไตเหรอพี่
ไต
เสกทั้งตัวแล้วกันนะพี่นะเออ
ครับ
เอาไว้โดนโดนตีมา
คอใช่ไหม อืม
เราลองเดินโต๊ะ
โดนเขาตีโต๊ะฟาด
โต๊ะตี
เอาโต๊ะฟาดเลยเหรอ
ค่ะ
ครับ
อืมกระดูกมันเคลื่อนตรงนี้หน่อยนี่ใส่บาทสักสองร้อยก็ดีแล้วพี่
ใส่บาทสองร้อยเหรอคะ
อืม
ใส่ตู้อุทิศเลยเหรอคะ
จ้ะหรือชำระหนี้สงฆ์ก็ได้
อืม
อุทิศอย่างเงี้ย งูยักษ์อ่างูยักษ์อสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นี้ก็พอแล้วพี่อืมอ่ะพี่ลองเดินดูโล่งไหมฮะ
อืม
เดี๋ยวต้องมาหาอาจารย์อีกไหมเนี่ย
โน้ถ้าร่างกายดีก็ นี่ผมอยู่หลายวันมาซ้ำได้ป๋า
ครับ
ซ้ำได้ซ้ำได้ตลอดป๋า
สองร้อย
โล่งไหมพี่
เล็กใส่ทองสองร้อยนะ
จ้ะใส่ซอง
อืมใส่ทองสองร้อย
ไม่ใส่เขาเรียกใส่บาตร
ใส่บาตร
หรือชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์ชำระหนี้สงฆ์
จ้ะ
ใส่ตู้ได้เลย
ไปไปใส่ตู้มีค่าน้ำ
ใส่ตู้วัด
ใส่ตู้
ค่าไฟ
เนี่ย
ใส่ก็ใส่ซองใส่ตู้ได้เลย
ตู้วัดหมดเลยนะ
ตู้วัดค่าน้ำค่าไฟ
ใส่ตู้ที่วัดได้เลย
แต่บางทีเขาจะเขียนตู้ชำระหนี้สงฆ์อะพี่
แมว
เขามีตู้เฉพาะ
เนาะ
มีมีมี
ตู้เฉพาะเลย
เขาเขียนตู้เฉพาะ
แต่ถ้าเขาไม่มีเขียนค่าน้ำค่าไฟพี่ก็เขียนว่าใส่ซอง เขียนชำระหนี้สงฆ์หยอดไปตรงนั้นก็ได้
แต่ส่วนมากจะมีเนาะ
หน้าหลวงพ่อกลวยอะที่ที่หลวงพ่อกลวยเราไปไหว้มีตู้เขาเขียนชำระหนี้สงฆ์ก็มีอะ
เออ น่าจะนะ
นั่นแหละเห็นจำได้ มีหลายตู้
เดี๋ยวนะ พี่จิ๋มแมว ปอบ
นี่เนินนี่เขาเรียก
พญานาค แล้วงูมีไหมพี่จิ๋มมีงูไหม
นี่เขาเรียก
งูด้วย
งู
เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเวียดทานหมดเลยนะป่านะ อันเนี้ยลายมือเนี่ยเขาเรียกเนินจันทร์กับเนินอาทิตย์ดี
ดีดี
เขาก็จะเป็นคนเมตตาสูง เนี่ย แต่การเงินการทองก็จะโดนเบียดเบียนตลอด
ไม่มีเหลือแล้ว
ลายมือจะเป็นอย่างนั้น
คนคนเอาไปหมด
ทีนี้ ช่วงนี้พระเสาร์เข้าด้วย พระเสาร์เข้าแต่ว่าจะออกละ จะถอยออกละ ไม่เป็นไร
ออก ออกเมื่อไหร่อาจารย์
ก็เดี๋ยวต้องเสกให้ออกไปเลย
เอาออกไปเลย
แล้วก็เอาพวกพระศุกร์กับพระอาทิตย์เข้ามา
เอออะไรพอสบายจริงเถอะ
พระศุกร์พระอาทิตย์พระจันทร์เข้ามาเนี่ย เหมือนเสกดาวเข้ามา
เป็นไง ค่ะ
ทีนี้การเงินก็จะเข้ามาเหมือนเดิม แล้วก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ
โอ้สาธุสาธุอาจารย์
เนาะ ครับ
โอ้ยได้เลย
เอาย้ายออกเลยพระเสาร์อะอาจารย์
ทีนี้ เอานี่แหละ ทินัสสะคตาลสาติหังปโตโลกินังติสัมภโลกุสัพพุโสมานะคลิตาโทพระสัมสัมมิสติพระคาติคันโทภะโลคะวาโทโลอมาวาอวิสุโลสาลุสติ เอาเปลี่ยนดวงให้แล้ว
ค่ะรวยรวยเฮงเฮง
รวยรวยรวยเยอะๆ
ไหนๆมาแล้วขออีกรอบนึง
อืม
ไปบ่นคนๆไป
รวยเยอะๆอีก
อ่ะ
อาจารย์ค่ะ